แรงปะทะแค่ไหน หัวใจก็ยัง
ก็บอกไงเชฟคนนั้นผมเจอในอินเทอร์เน็ตคุณอยากรู้เรื่องอะไรก็ไปติดต่อกันเองสิ
แต่ที่นั่นมีเชฟประจำนี่ครับ แล้วทำไมคุณถึงเอาเชฟไปเองด้วย
ก็เชฟคนนั้นก็ทำอาหารอร่อยอ่ะ ผมอยากให้สารวัตรกินอาหารดีๆผมก็จ้างเขามันแปลกตรงไหนอ่ะ
ผมก็แค่สงสัย ว่าเขาทำอาหารยังไง เขาใส่อะไรลงไปในอาหารบ้าง ทำไมผู้ตายเนี่ยถึงมีไขมันในเส้นเลือดสูงขนาดนั้น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมถึงต้องมาสอบสวนผมก็หมอบอกแล้วไงเขาตายด้วยโรคส่วนตัว แล้วก่อนหน้าและหลังนั้นน่ะสารวัตรไปกินเลี้ยงอะไรมามั่งอ่ะผมก็จะไปรู้เหรอ คุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยอย่ามากล่าวหามั่วๆดีกว่า
มีแล้ววะ
ฉันรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองอยู่อะ
นี่ๆเชิญคุณกลับไปได้แล้ว พรุ่งนี้มีหมายคนนะ ส่งแขก
ไปเลยครับ ผู้กองครับ
ว่าไงมาวิน
ลูกน้องในมิตรมาที่งานครับ
วินเว้ย พวกเขาเคยเห็นหน้าคุณสองคน คุณรีบออกไปจากห้องจัดเลี้ยงก่อน
ครับผู้กอง
ศีล จับตาดูพวกเขาไว้ให้ดี อีกไม่นานเขาต้องแสดงอะไรที่ผิดปกติให้เราเห็นแน่นอน
รับทราบครับ
มีอะไรกินบ้างอะ
อ่าก็มีหลายอย่างเลยค่ะไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีคะ
พี่อยากกินแบบหวานๆนะ
ถ้าหวานๆก็ต้องเป็นนี่แหละค่ะคัพเค้กค่ะมีหลายหน้าเลยนะคะไม่ทราบว่าจะรับเป็นหน้าไหนอะคะ
พี่อยากได้หวานๆแบบหน้าน้องอะ
อืม <laughs> ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นหน้านี้แล้วกันนะคะหน้านี้ก็หวานค่ะ อืม เอ่อ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ
แล้วมันจะหวานจริงป่ะ
หวานสิคะแต่จริงๆแล้วนะคะถ้าจะให้หวานกว่านี้เนี่ยต้องใส่วิปปิ้งครีมด้วยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เธอทำอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ก็พี่อยากได้หวานๆไม่ใช่หรอคะ
เออขอโทษนะครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ก็นี่ดูสิไม่ระวังเลยเลอะหมดแล้วเนี่ย
ก็พี่เขาจะ
ที่รักนะเขาเป็นลูกค้านะ ลูกค้าของเรา เดี๋ยวเสียงานนะจ๊ะ
โอ้ยขอโทษจริงๆค่ะพี่ค่ะโอ้แล้วมาแล้วหนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
เช็ดก่อนเลยครับ
เช็ดเช็ดก่อนนะคะเนี่ยค่ะโอ้เช็ดให้เลยค่ะโอ้
ขอโทษจริงๆนะครับ
ขอโทษจริงๆค่ะ
ฮัลโหล มาถึงแล้วเหรอ งั้นเข้ามาเลย
ในน้ำจิ้มมีสารสกัดจากปลาทะเลและเกลือเป็นจำนวนมาก ถึงขั้นเป็นอันตรายต่อผู้คนที่เป็นโรคไตเลยครับ
ศีล ในน้ำจิ้ม
อะไรวะเดี๋ยวครับ เราเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยซิลครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยซิลเหรอวะเฮ้ยสวยเว้ยไปไปไปเร็ว
ในน้ำจิ้มนี่มี
นายครับแย่แล้วครับนาย
ผู้กองครับ
ว่าไงวิน
ลูกน้องในมิตรหนีไปแล้วครับ
คุณสองคนรีบตามเขาไป ถ้าเขากลับไปหานิมิตรรวบตัวเขามาสอบปากคำให้ได้
ครับผู้กอง
นี่เตรียมเครื่องบินพร้อมฉันจะออกนอกประเทศ
จะไปไหนในมิตร ขอเชิญไปให้ปากคำกับเราหน่อย